สวัสดีสดค่ะ,คะสวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอนวัตกรรมใหม่เวอร์แพนกับความสุขอันยั่งยืนประกอบไปด้วยครับเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตสารทั้งชนิดน้ำและชนิดผง High t e c h n o l o g ีที่สำคัญครับมาพร้อมกับนะครับปุ๋ยอินทรีย์ทางดิน ตราหญิงเกษตรวันนี้ครับเรามีแบรนด์แอมบาสเดอร์นะครับติดตามมาดูผลการทำงานของหญิงเกษตรซึ่งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์สำคัญครับของเ l อร์ a ัส Innovation วันนี้เธออยู่ที่นี่แล้วครับหญิงเกษตรครับผมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครับและที่สำคัญครับบอกกับท่านตรงๆนะครับว่าที่แห่งนี้ครับเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของ3าเกลือเวอร์แพนเป็นระยะเวลา3ปีกว่าแล้วในสูตรดังเดิมวันนี้ครับเธออยู่ที่หมู่หนึ่ง บ้านท่าโสมตำบลท่าโสมอําเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเธอปลูกมงคุดครับ2 0 0กว่าต้นเธอบอกว่าโอ้โหสูตรเดิมก็ดีอยู่แล้วพอมาลองทดลองสูตรใหม่เมื่อสิงหาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็ตุลาคมปลายปลายเธอบอกว่าโอ้โหมันใช้ง่ายใช้แล้วละลายไวเห็นผลทันอกทันใจเหลือเกินเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและนี่ครับหญิงเกษตรเลยครับัสดีทั้งสองท่านครับโอกาสนี้ครับรายงานตัวสักนิดครับว่า เรามีชื่อเสียงอย่างไรครับผมสวัสดีค่ะชื่อประนอมนิยมการค่ะอยู่บ้านท่าสมตำบลท่าสมอำเภอเขาเสมิงจังหวัดตราดค่ะมีชื่อเล่นไหมครับพี่หนิวค่ะพี่หนิวผมขออนุญาตเรียกว่าพี่หนิวนะครับได้ค่ะพี่หนิวครับในฐานะที่พี่หนิวเองเนี่ยเป็นคนที่เริ่มใช้ตั้งแต่3มเกลอือถูกไหมครับตั้งแต่ดัางเดิมมาเป็นระยะเวลา3ปีตอนที่ใช้สูตรเดิมนั่นลักษณะของมังคุดเราเป็นยังไงครับก็วัดสวยแล้วนะนะครับ ให้ผลผลิตดีลูกก็สวยใบยก็สวยค่ะอ๋อตอนนั้นนะค่ะน,นี่มังคุดของเรานี่อายุกี่ปีครับเนี่ยมีหลายระยะสามสิบมี20่สิบกว่ามีค่ะอ๋อมีตั้งแต่20ไปถึง30กว่าค่ะนี่กี่ร้อยต้นกันครับที่พี่เหนียวดูแลเนี่ยประมาณสองร้อยกว่าต้น200กว่าต้นค่ะอายุขนาดนี้หมดเลยค่ะก็ใช้คู่หูสูตรดั้งเดิมมาตั้งแต่3ปีที่แล้วใช่ค่ะแล้วปัจจุบันเนี่ยหันมาใช้สูตรเรียกว่าอัปเกรดถูกไหมครับเป็นสูตรนวัตกรรมใหม่ ของ3เกลือผมถามก่อนว่าตอนที่เราใช้เวอร์แพนอะมิโนกับเวอร์แพนไกโจซานเนี่ยสูตรใหม่เนี่ยในบังคุดของเราเนี่ยเราเริ่มมาใช้เมื่อเดือนอะไรครับต้นเดือนสิงหาเนาะมาใช้เมื่อต้นเดือนสิงหาใช่ไหมครับพอเรามาใช้นะครับในชุดใหม่เนี่ยเราก็ทําเหมือนเดิม,ห,ม,นดมหนึ่ซองใช่ค่ะหนึขวดน 1, ้ำพันลิตรนะครับผมถามนิดนึงว่าวิธีการผสมในการละลายตัวหรืออะไรเนี่ย มันง่ายอย่างไรบอกพี่น้องด้ครับวิธีการผสมสูตรใหม่เนะจะไขโตซานเหมือนเข้มข้นขึ้นแล้วก็ผงก็ละลายง่ายขึ้นเข้ากับตัวยาได้ไม่มีปัญหาทุกอย่างค่ะดีค่ะสูตรเก่าจะเป็นผงสีดำนะ,ะแล้วก็จะละลายยากนิดนึงบางคนอาจจะใส่น้ำแล้วเขย่าข้างนอกก่อนหรือกวนข้างนอกก่อนแต่อสูตรใหม่นี่มันจะเป็นสีน้ำตาลละลายง่ายขึ้นคำว่าละลายง่ายขึ้นนี่คือหมายความว่า เราแทบไม่ต้องมาขยับอะไรก่อนเลยใช่ใ,ชใส่ลงไปในถังได้เลยใช่ค่ะแล้วก็ตามด้วยไข่ตัวซานพี่ก็ใส่ไข่ตัวซานก่อนแล้วก็กวนให้เข้ากันเพื่อปรับสภาพน้ําให้น้ําเป็นกลางอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็พี่ก็ใส่ผงแล้วก็ใส่ตัวอื่นแต่ผงก็คือจะละลายง่ายผสมสูตรเกา่าอ๋อใช่จะละลายง่ายผสมสูตรเกา่าครับ คำว่าละลายง่ายเนี่ยมันหมายความว่าเราไม่ต้องไปเขย่าแบบเดิมแล้วใช่บางบางที่สุตรเก่ามันต้องเหมือนเื่อที่จะต้องยู่ตรงนั้นตรงนี้ต้องใช่มันต้องควายนอกหรือว่าต้องเขย่าขวดอะไรเงี้ยถึงใส่อะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือใส่ละลายง่ายเลยตัวใหม่อะสูตรใหม่อะครับก็หมายความว่ามีความสะดวกสบายขึ้นใช่ใช้ง่ายขึ้นละลายได้ไวขึ้นใช่ค่ะเอาละครับนั่นคือวิธีการผสมของพี่หนิวพี่หนิวครับเมื่อผสมแล้วเราก็ คงฉีดพ่นแบบสไตล์เดิมเลยแบบเดิมถูกไหมครับแบบเดิมเลยแบบเดิมแล้วอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมครับมันแตกใบอ่อนพอแตกมาเนี่ยเหมือนมันเป็นหางปลาทูนะมันจะแบบขยายเร็วมากเลยจะแผ่เร็วมากเลยแล้วใบก็จะใหญ่เขียวเข้มขึ้นเร็วอะไรเงี้ยมันขึ้นเข้มขึ้นอะไรเงี้ยเร็วขึ้นอเร็วขึ้นกว่าเดิมใช่เขาอวบขึ้นอะคืออะไรของมันครับส่วนกานใบใหญ่อะไรเงี้ย๋อก้านใบอวบขึ้นใช่ไหมใบใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วกิ่งก้านสาขาลําต้นเหรอครับ ก็ใหญ่กว่าเดิมอ่ะสมบูรณ์กว่าเดิมค่ะสมบูรณ์กว่าสูตรเก่าดีกว่าค่ะครับก็เร็วกว่านี่ในส่วนของเวอร์แพนอะมิโนกับไคโตซานนะครับแล้วก็พี่หนิวครับในฐานะที่วันนี้แบรนด์แอมมิสเดอร์นะครับของหญิงเกษตรปุ๋ยอินทรีย์ทางดินเวอร์คลาสนะครับชนิดเม็ดนะครับของแบรนด์แอมมิสเดอร์เราวันนี้มาสวยงามเหลือเกินเธอเนี่ยมีปัญหาอยากจะถามพี่หนิวว่าได้ใช้ของเธอไหมนะครับทำอย่างไรเรียนเชิญครับ ค่ะอยากจะสอบถามพี่หนิวนะคะ<ฆ>ว่าเราเนี่ยได้ใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรด้วยนะคะ<ฆ>เห็นว่าพี่หนิวซ้ามาว่าเช่นนั้นนะคะแล้วก็หญิงอยากจะถามนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราได้ใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรสุดสุดดั้งเดิมก่อนหน้านี้เนี่ยต้นของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะสภาพดินหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะสะภาพดินก็<ฆ>มีขี้ไสเดือนก็ดินเหมือนดีขึ้นรากไม้มันก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนเหมือนสมบูรณ์นะเนาะดินนิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ<ฆ> พอมาใช้สุตหม่ก็ดีขึ้นไปกว่าน,นั้นอีกค่ะโอ้โหนี่ขนาดผู้หญิงยังไม่ละลาย, <ทำ S 2> ลายเรนะ็วขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงมองว่าพี่หนิวค่ะด้วยความที่เขารู้สึกว่าสูตรเก่าว่าดีแล้วนะแต่สูตรใหม่เนี่ยมันดียิ่งขึ้นเขาอยากจะพูดอยากจะบอกเลยนะคะก็คือสูตรใหม่เนี่ยก็คือยังไงคะพี่หนิวละลายเร็วขึ้นใช่นะคะแล้วหลังจากที่ใช้ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาเนี่ยจนถึงช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะมีความรู้สึกว่าดินมันเป็นยังไงบ้างขึ้นคะพี่ ดินมันเหมือนฟูขึ้นนิ่มขึ้นสภาพดินไม่เสียจะมีขี้ไสเดือนเยอะขึ้นจากที่ดีอยู่แล้วก็ดินมันฟูขึ้นไสเดือนมันเยอะขึ้นนั่นหมายถึงว่าพวกอากาศหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทําให้ดินเราดีขึ้นพอดีขึ้นมันก็จะไปสู่ถึงรากลําต้นแล้วก็ใบแล้วก็ผลในที่สุดเลยใช่ไหมคะพี่หนิวใช่ใชนะคะแล้วมีความรู้สึกว่าประทับใจยังไงบ้างกับปุ๋ยสูตรใหม่หญิงเกษตรก็ประทับใจตรง ทำให้ดินดีต้นไม้สมบูรณ์ขึ้นดีมั่นใจขึ้นไหมมั่นใจขึ้นว่าถ้าใช้แล้วมันต้องให้ผลดีขึ้นตอบแทนดีขึ้นแน่นอนด้วยความมั่นใจในหญิงเกษตรเลยค่สได้ไม่เสีบคุณมากค่ะพี่หนิวครับกลับมาที่ว่าเมื่อสามเกลือใช้พร้อมกันแล้วเนี่ยปีนี้คาดว่าผลผลิตเนี่ยทุกที2 0 0กว่าต้นเนี่ยพี่หนิวเนี่ยได้ผลผลิตสักกี่ตันกี่กิโลกันครับในอดีตที่ผ่านมาที่ใช้สูตรดั้งเดิม ปีที่แล้วเนาะได้ไป10กว่าตัน10กว่าตันจากปีที่แล้ว10กว่าตันปีนี้ครับ2,567ารบำรุงมาโดยตลอดเนี่ยก็จะไปออกปีหน้าถูกไหมครับ,รบปีหน้าพี่หนิวคาดว่าจากการที่เราบำรุงอย่างเนี้ยนะครับแบบที่เรียกว่าใช้สูตรใหม่ร่วมด้วยนะครับเพิ่มเติมมาเนี่ยจะก,กี่ตันครับ ยีขึ้นไหมคะเอา20ขึ้นก่อนค่ะแล้วกันนะคะถัดับเพิ่มขึ้นละกันค,ะค่ะไม่กล้าพูดแรงเพราะว่ากลัวชาวบ้านแถวนี้จะมาขอยืมเงินนะครับ <c oughs> เลยว่าบอกไว้ว่า20ตันเห็นเห็นจากปีที่แล้ว10ตันนั่นใช้คู่หูสูตรเดิมนะครับแต่เมื่อรวมกันแล้วนะครับปีนี้ทั้งนวตัตก,กรรมใหม่3มเกลเวอร์แพเธอบอกว่ามังคุด200กว่าต้น 20ตันเห็นเห็นและจะมาติดตามดูกันว่าสิ่งที่เธอมั่นใจนั้นและตอบไปว่าสูตรใหม่ที่เรียกกันว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ20ตัน <c oughs> แน่นอน <c oughs> พลังนักการเกษตรครับที่สําคัญครับเวลาที่เราทําอะไรนะครับที่เป็นของใหม่แล้วก็ช่วยเหลือเกษตร,รกรอ,อย่างจรงิจรงจังซึ่งเป็นของแท้ก็มักจะมีผู้ที่ติดตามมาแล้วก็ทําเรียนแบบนะครับแต่ที่สําคัญครับผู้ที่เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของหญิงเกษตร เธอจะมาบอกว่าของแท้เป็นอย่างไรของเทียมเป็นอย่างไรเรียนเชิญครับของแท้ต้องชื่อตราหญิงเกษตรเท่านั้นนะคะไม่มีแบรนด์เครื่อญาตินะคะ คนนั้นคนนี้กเกษตรไม่มีนะคะต้องหญิงกเกษตรเท่านั้นและที่สําคัญนะคะอย่าลืมดูโลโก้ด้วยเป็นรูปผู้หญิงนะคะใส่มงกุฎซึ่งหมายถึงเขาเป็นผู้หญิงที่มีชัยชนะในเรื่องของการทําการ,กรเกษตรนะคะคและที่สําคัญต้องมีรูปหญิงที่ดีการด้วยฝากเอาไว้ด้วยนะคะสําหรับปุ๋ยดีๆนะคะเพื่อความยั่งยืนทางการ,กรเกษตรเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพิ่มผลผลิตยั่งยืนด้วยนะคะกับปุ๋ยหญิงกเกษตรคะ่ะโอ้โหนั่นคือพลังของแบรนด์แอมสเดอร์ดครับที่จะทําให้กระเทือนเรือนลั่นด้านการ,กรเกษตรอินทรีย์ทั่วประเทศไทยพลังจ อย่างนี้ครับบีดีดีกับนว,วัตกรรมใหม่3ามเกลอือเวอร์แพนวันนี้มิสเตอร์เกษตรและแบรนด์เอมาสเดอร์ครับขออนุญ,ญาตลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าของสวนผู้มีความมั่นใจในการใช้ผลิตภัณฑ์วันนี้เราติดตามแค่นี้โอกาสหน้าเราจะไปติดตามทุกสวนที่ใช้3เกลอือนว,วัตกรรมใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ